สนับสนุนโดย Eyeliner Hyper Glossy จาก Maybelline New York ผลิตภัณฑ์อาหาร CP Downy
ยินดีด้วยนะครับที่เข้าสู่รอบที่ 2 ครับ ในรอบต่อไปนะครับ พวกคุณจะต้องทำให้ mentor ประทับใจด้วยการเดินแบบ
เดินแบบหนูไม่เคยเดินแบบเลยค่ะ แล้วหนูก็ยังไม่ได้เป็นลุคแบบโมเดลอะไรเงี้ยก็ท้าทายดีค่ะ แต่ว่าก็ต้องลองค่ะ
เรื่องเดินแบบเนี่ย มาเหอะหนูสู้เต็มที่
ทุกคนจะต้องใส่ชุดที่เห็นรูปร่างชัดเจน และต้องใส่หมวกปีกกว้างเพื่อปิดบังใบหน้าของคุณ โอ้
หนูก็เคยเดินแบบนะ ก็เดินได้อะไม่ใช่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร แต่ว่าก็ต้องซ้อมอะหนูว่าแบบเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเดินได้ดีแค่ไหนใช่ไหมมันเป็นการแข่งขันนี่
นั่นหมายความว่า mentor จะคัดเลือกพวกคุณจากรูปร่างและการเดินบนแคทวอล์ก และเช่นเคยนะครับ คุณต้องทำให้ mentor อย่างน้อย 2 ท่านประทับใจ จึงจะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เชิญทุกคนไปเตรียมตัวกันเลยครับ
พี่ว่าเบอร์17เนี่ยเดินดูเป็นนางแบบ
แต่ว่าอาจจะมีพลาดบ้างเล็กน้อย แต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่
เบอร์9เนี่ยดูเกือบจะดีแต่ก็ยังไม่เป็นนางแบบอะ
ว่าไงอะหญิง
ชอบ 17เพราะหญิงรู้สึกว่า 17 มั่นใจกว่า เหมือน9พยายามไปนิดนึง
เกณฑ์การตัดสินรอบนี้เนี่ยมันยากมาก ตรงที่ว่าเราจะไม่ได้เห็นหน้าเขาละ เราเห็นแค่รูปร่างกับการเดินแบบ
สำหรับพี่พี่ให้ผ่าน
ผ่านค่ะ
เบอร์27เยอะไปนิดนึง คือคงจะอยากจะโชว์ว่าเนี่ยเดินแบบได้เลยสะบัดสะบัดแรงไปนิดนึงเวลาเอาแขนเนี่ยขึ้นมาเท้าเอวเนี่ยคือมันไม่ smooth อะอยู่ก็ขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ย เบอร์2ก็โอเคนะเดินสวยนะ อยากจะเห็นเพิ่มดีกรีนิดนึงอ่ะ ให้แบบมีแบบสะโพกมากกว่านี้นิดนึงบิดมากกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะแต่ชอบไม่เป็นไรตรงนี้เดี๋ยวเจ๊จัดให้พี่ให้เข้าทั้งสองคนเลยค่ะ แขนเกร็งมากเลยมือก็เดินอยู่อย่างเงี้ยพี่ไม่ให้18ผ่านแล้วพี่ไม่ให้เบอร์8ผ่านด้วยค่ะ
พี่ว่า18สำหรับพี่พี่ให้ไปต่อแต่ต้องขอโทษสำหรับ8จริงๆ
เปิดเลยค่ะ เสียใจด้วยค่ะเบอร์8
เสียดายอ่ะ
ก็เสียใจนะแต่ว่า ก็ผิดเพราะตัวเองอะเพราะรู้ว่าตัวเองเป็นคนเดินไม่ดีอยู่แล้วค่ะพยายามฝึกแล้วแต่ว่าแบบ ยิ่งข้างในมันหนาวขามันแข็งมากเลยจริงๆ
เสียดาย ดูมี character เข้ม หวานนิดๆสูง อวบนิดๆแต่ไม่เป็นไรแต่ว่ามาตายตอนเดินอะ
หลายๆคนที่เราชอบหน้าแต่ว่า skill การเดินไม่รอดจริงอะแบบไปต่อไม่ได้จริงอะ
ค่ะสำหรับพี่เกดผ่าน
ชอบทั้งคู่อะเป็นอย่างนี้ก็ให้ทั้งคู่อะ
The Face Thailand เนี่ยหาผู้หญิงที่ได้หมดทุกอย่างการแสดงนางเอกเป็นพรีเซนเตอร์ acting ได้คือต้องได้หมดอ่ะจะทำได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดู
หรือว่า13ดูแบบ น้ำหนักดูมั่นใจอะในการเดินให้13เบอร์เดียว
เบอร์3เนี่ยขาใหญ่สะโพกใหญ่นะคะไม่ให้3ผ่านแต่13ผ่านค่ะ ยังไม่พร้อมสำหรับการแข่งขันวันนี้ก็คงจะต้องจบ ตรงนี้ขอเปิดหน้าหน่อยค่ะ คนที่จะมาเป็น The Face คนแรกเนี่ย เป็นแบบนี้ไม่ได้อะ12 และ 20ค่ะสำหรับพี่เกดผ่าน
เผ็ดนะ
เผ็ด
เผ็ดทั้งสองคนมีแนวของตัวเองนี่นะมีมุมของตัวเอง
มั่นใจดีอ่ะ
ไม่มีทิฏฐิเลย ให้เข้าเลยมะ
เข้าทั้งสอง
ผ่านทั้งสองไหนเปิดซิ
เห็นด้วย
ขอดู
เห็นพร้อมกันเลย
ดีมากค่ะ ดีมากค่ะดี
รูปร่างดีใช้ได้
สวยอะชอบอะเซ็กซี่ดี29แห้งไปนิดนึงแต่เดินสวยมั่นใจ
ใช่
22เนี่ยเซ็กซี่ สำหรับพี่พี่ให้29เข้า แล้ว22เข้าด้วยค่ะ
พลอยก็ให้22เขาด้วยนะพี่ พลอยว่าพลอยเลือกไม่ผิดนะ ต้องเป็นน้องคนนั้นแน่
ๆนะคะ
หญิงว่าหญิงก็ให้เข้า2คน แต่มั่นใจว่าน้อง22ต้องเป็นคนนั้นแน่ๆ
เปิดหมวก
เปิดหมวกค่ะ
น่า ไงฉันจำนมเธอได้ ดูมีความเป็น sex appeal มากอะ
เซ็กซี่ตานี่เซ็กซี่มากเลยทำไมพี่นึกถึงตั๊กบงกช
ผ่านไปแล้วนะครับกับรอบที่ 2 ซึ่งมีผู้ผ่านเข้ารอบเพียง 23 คนเท่านั้นครับ และช่วงหน้าในรอบต่อไป เราจะได้ทราบผลกันแล้วนะครับว่าใครจะเป็น 15 คนสุดท้ายของ The Face Thailand
คราวนี้ใน step ต่อไปเนี่ย การแข่งขันก็จะเริ่มแล้ว เพราะฉะนั้น ทีมใครทีมมัน เราไม่ได้เป็นเพื่อนกันอีกแล้วนะคะ
ถ้าคุณต้องการสาวคนไหนมาอยู่ในทีมของตัวเอง คุณจะต้องยก Modeling Book ของทีมตัวเองขึ้นมา
จากที่ดูแล้วคนบ้านเดียวกันน่าจะคุยกันรู้เรื่อง
ไม่ได้มาจากบ้านเดียวกันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
เป็นคนพูดเชื้อเชิญคนไม่ค่อยเก่ง อยากอยู่กับใครเลือกเลย
เสียใจด้วยนะครับ คุณไม่ใช่ The Face